นี่มีเมนูของป่าแหมแล้วครับ เป๋นเห็ดครับ วันนี้คั่ว เอ้ย ผัดเห็ดลมนะครับ วันนี้ผัดนะครับ บ่ใจ้คั่ว อันนี้ผัด นี่ ไปครับ ไปดูวิธีการทำนะครับ ลงมือกันเลยนะครับ ไป เตาถ่านต๋ามเคย มาครับ ตั้งกระทะครับ น้ำมันหมูลงไปครับ เดี๋ยวคั่วพริกกระเทียมก่อน หอมๆ เลย นี่ครับ พริกกระเทียมครับ โขลกไว้เรียบร้อยครับ ลงไปเลย ผัดหมูผัดพริกหอมๆ ก่อน นี่ครับ โอ้โห เทตีครับ หมูสับลงครับ ดูปริมาณ อ่ะ หมดเลย โอเค ผัดหมูหื้อสุกก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเห็ดลงครับ อ้าว คั่วหมูเรียบร้อยครับ นี่เห็ดครับ ล้างเตรียมไว้แล้วครับ ตึงจี๋ตึงบาน วันนี้ บ่ต้องตัดมันหลายครับ เดี๋ยวกลนไปกลนมามันตึงแหลวเองครับ ผัดเลย นี่ เนี่ย เอานี่กดก็ตึงแตกหมดแล้วครับเนี่ย มันเริ่มจะเฒ่าละ นี่ครับ นี่ หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น เอาหมอกเฮาตักกิ๋นง่ายๆ พอดีคำ ดูครับ มันแตกง่ายครับ อ้าว ผัดเห็ดก่อน เดี๋ยวผัดหื้อสุกสักหน่อย เดี๋ยวเฮาก็มาปรุงรสกั๋นนะครับ นี่ ดูครับ จี๋ใหญ่ๆ อย่างนั้น นี่ครับ เอาตะหลิวกดลงก็แตกหักหมดแล้วครับเนี่ย นี่ นี่ เดี๋ยวมาปรุงรสกั๋นนะครับ มัชรูม มัชรูม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห หมูกั๋นแน่นๆ โอ้ ดูครับ ผัดไปเรื่อยๆ สุกสักหน่อยเดี๋ยวปรุงรสกั๋นครับ หอมโซะครับ หอมเห็ดลมนี่ เห็ดลมป่าครับ ของแต๊เลยนี่ สุดยอด ดูครับ เดี๋ยวสุกสักหน่อยครับ เดี๋ยวปรุงรสกั๋น มาครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสเลยครับท่านผู้ชม ซีอิ๊วขาวครับ ฝาเขียว ลงไป ผงปรุงรสลงไป น้ำมันหอย นี่ โอ้โห สุดยอด หอมโซะ นี่ครับท่านผู้ชม ปรุงรส เดี๋ยวผมจะชิมดูก่อน โอเค อร่อย ไป ตักเสิร์ฟครับ รสชาติได้เลยครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ผัดเห็ดลมนี่ครับ เน้นๆ เลยครับ มีจีๆ หอมโซะครับ หอมกลิ่นเห็ดลม หน้านี่ หน้าเห็ดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านตี้ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปะกั๋นแหมใหม่เด้อครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ หอมโซะๆ ครับ กับข้าวฮ้อนๆ ครับผม สวัสดีครับ